เปิดตัวมิสยูนิเวิร์สพระนครสีอายุทยา2025ปลปุกสเสน่ห์แห่งแผ่นดินกรุงเกา่า เมื่อวันที่1มิถุนายน2568นหอดณเดวันเดอร์บูคาซิบบเทเฮาส์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการเปิดเวทีประกวดมิส s ินิเวอร์สพระนครศรีอยุธยาพากเก้น2อ2 5ย่าอย่างเป็นทางการโดย2พีดีสาวสวยนภันลดาดอกกวงหลับปุย๋ยและสัสีมาเทียมตรีลูกตาลจัดงานถแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดทม์เลดอเลเจนออฟอยุธยาถ่ายทอดเสน่ห์แห่งแผ่นดินกรุงเก่าอารยธรรมอันศ คคุณ่าสู่เวทีร,ระดับประเทศค่ะวันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะต่างคนต่างตื่นเต้นกันมากค่ะมือใหม่ครั้งแรกนะคะก็ <g ül> <g ül> วันนี้ขอบคุคุกภาคส่วนนะคะ จากภาครันและก็ภาคอิชนค่ะวันนี้ก็จัดง,งานที่จังหวัดอยุธยานะคะที่เดอะวัดระบูค่ะก็เป็นดิสนชันใหม่นะคะที่เราคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่คนยังไม่ค่อยจะรู้จักค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนท้องถิ่นนะคะโดยโดยเราสองคนนะคะก็อยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะร่วมกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะคอนเซ็ปต์รังนี้นะคะจะเป็น Timeless e l e g a n c e of Ayutthaya ค่ะคือสวยด้วยฉลาดด้วยแล้วก็ empower ให้อยุธยาค่ะยกระดับให้อยุธยาไม่ใช่เป็นภาพจำเก่าๆนะคะต้องควบคู่ไปกับสมัยใหม่ไปด้วยกันค่ะ อยากให้พบความมั่นใจมาเยอะๆนาอนแล้วก็เตรียมตัวเองมาให้เต็มร้อยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเมื่อกี้คือ8ท่านเท่านั้นหล่ะจากจากเอ่อตอนนี้ยังไม่ปิดรับสมัครด้วยนะคะก็อาจจะแบบ คิดไว้ว่าน่าจะถึงแบบ20คนเลยใครที่พร้อมนะคะโอขหักมาจากไหนนะคะแม่แม่จะปลอบใจค่ะเนื้อรับจบเองค่ะที่ตั้งใจตอนนี้ค่ะเพราะว่ารอรอดามใจทุกคนค่ะมาคว้ามงเทียอยุทธยานะคะมาเป่งประกายกันทุกคนนะคะเห็นความเอ็มเอ็มพาวเวอร์ิงของทุกคนแล้วก็ความตั้งอกตั้งใจของทุกคนค่ะก็หวังว่าใครที่พร้อมนะคะแล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะปุ๋ยกับลูกตังก็ขอจะผันมานทุกคนนะคะไปสู่เวทีใหญ่แล้วก็เวทีระดับโลกค,ค่ะ <c oughs> ก็จะบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะจากการที่เราแบบ เข้ามาทําในวงการนี้ค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวคือปุ๋ยก็เป็นนางงามมาก่อนทีเนี้ยก็จะเข้าใจค่ะในเบื้องหลังนะคะว่าตัวเองเนี่ยออกหน้ากล้องแล้วตัวเองต้องรู้สึกยังไงแบกรับความกดดันยังไงนะคะเราก็อยากจะดูแลนางงามของเราให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องแบบรู้สึกว่าบกกร่องหรือว่าจะมาเสียใจทีหลังเพราะว่าการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งเดียวครั้งเดียวของเขาในชีวิตเนี่ยที่จะเป็นภาพจําของเขาไปตลอดชีวิตนะคือปุ๋ยรู้แล้วว่าเขาจะต้องทํำยังไงแลไรพร้อมที่จะผักนันไปสุดๆุดเลยค่ะค่ะสําสหรับใครนะคะที่คิดว่า อย่างมาลงประกวดไม่มีพี่เลี้ยงนะคะขอให้พกใจมาอย่างเดียวค่ะเพราะว่า ุ๋ยกับตานะคะยินดีจะช่วยน้องๆน,นะคะขับเคลื่อนน้องๆเราซัพพอร์ตน้องๆเต็มที่ค่ะมาตัวเปล่าได้ค่ะหน้าผมมาเดี๋ยวพี่ดีช่วยขย่มให้ค่ะเออจะเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าทีมหลังบ้านเราแน่นแล้วกันค่ะพร้อมที่จะซัพพอร์ตน้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าเออจะไม่เคยประกวดมาเลยหรือว่าจะประกวดมาแล้วแต่ว่ายังอยากได้มงอีกยังอยากเอ,อ่อต่อยอดความสําเร็จของตัวเองค่ะจะเอ,อ่อเข้าไปแล้วท็อปสิบหรือท็อปห้าท็อปยี่สิบท็อปเจ็ดสิบเจ็ดหรือว่ามาจากไหนก็แล้วแต่ค่ะปุ๋ยกับตานก็พร้อมจะผลัก ให้ไปสู่เวทีระดับประเทศได้คะ่ะระดับโลกกลับไปคะ่ะค่ะแล้วก็จุดแข็งอีกอย่างนะคะคือเราโชคดีมากค่ะที่เวทีของเรานะคะได้รับการร่วมมือสนับสนุนจากทาง3มภาคส่วนด้วยกันค่ะทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนนะคะก็คือไปด้วยกันค่ะโครงการโตไปด้วยกันนะคะตอนนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปค่ะว่ายังไม่ได้ปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการ ก็จะเปิดถึงวันที่15มิถุนายนค่ะจริงๆคืออยากจะเปิดแบบยาวๆไปเลยนะคะแต่ว่าก็คนที่สมัครมาก่อนนะคะจะน้อยใจค่ะก็ปิดไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะก็เรียนเชิญน้องๆนะคะทุกคนที่สนใจค่ะที่จะเข้ามาะปวดกับเรานะคะก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าผุ้ยกำทานเอาที่จะดูแลทุกทคนเป็นอย่างดีค่ะก็เรียนเชิญมาสมัครได้เลยค่ะพอด้นนคะค่ะก็เก็บตัวนะคะวันที่ 19, 20, 21ค่ะส่วนไฟนอนก็จะเป็นวันที่12ที่เซนทรัลอายุทยาค่ะ we <laughs>